สบายดีทุกคนสบายดีสิทุกคนเด้อทุกคน มามื้อนี้กะว่าพิมพ์ไปรวบรวมภาพข้อภาพความงามของถนนเมืองไทยทุกคนอยู่ที่ต่างจังหวัด อยู่ตามทุ่งนาหรือว่าอยู่กลางทุ่งนาต่างๆเลยที่ว่าเป็นถนนที่แบบบอกเลยว่างามหลายสวยงามหลายนะ มันสร้างแตกต่างเหลือเกินกับถนนอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์ทุกคนเพราะว่าถนนอยู่ที่เมืองไทยตามที่บ่าวพิมพ์เคยฮู้มาแล้วก็เคยทำคลิปมาบอกเลยว่าเป็นถนนที่แบบ สร้างโดยเครื่องจักรที่ว่าทันสมัยนะทุกคนแล้วเห็นให้ถนนแบบสวยงามหลายได้มาตรฐานหลายแล้วก็ความหนาของถนนนี่บอกเลยว่าหนาแฮงหนาหลายแล้วก็ใช้งานได้หลายสิบปีกันเลยซึ่งว่าคลิปนี้ว่าพิมพ์ได้รวบรวมมาแล้วกับภาพบรรยากาศมุมสูงงามๆของถนนเมืองไทยอยู่ที่ต่างจังหวัดนั่นเองทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย อ่ะทุกคนนี่เริ่มแรกอ่ะเริ่มอยู่ที่จุดนี้กันเลยซึ่งว่าภาพที่บ่าวพิมพ์ได้มาให้ทุกคนได้เบิ่งนี้มื้อนี้บ่าวพิมพ์มา reaction นะทุกคน อ่าบ่าวพิมพ์ก็บ่ฮู้ดอกว่าอยู่จังหวัดใดแดแต่ว่าบ่าวพิมพ์ติดใจในความงามของถนนนั่นเองทุกคน จึงว่าเป็นเหตุให้บ่าวพิมพ์อยากมา reaction คลิปคลิปนี้นะทุกคน แต่ว่าก็เป็นการรวบรวมถนนตามจุดต่างๆบอกเลยว่างามหลาย งามหลายงามแฮงเลยแหละทุกคนนะกับภาพบรรยากาศที่บ่าวพิมพ์ได้เลือกมาให้ทุกคนได้เบิ่งในมื้อนี้ นี่อันนี้ก็แบบอยู่กลางทุ่งเลยนะทุกคนนะน่าจะเป็นทุ่งนานี่แหละ อ่าอยู่ตามชนบทนะทุกคนอืม นี่ขนาดว่าถนนอยู่นอกเมืองอยู่ชนบทนะทุกคนแบบงามแฮงมีทั้งถนนยกระดับมีทั้งทางด่วนทุกอย่างแบบ ครบกันเลยสุดยอดหลายทุกคนนี่ หมายถึงจุดหนึ่ง นะอยากให้ทุกคนคอมเมนต์บอกว่าพิมพ์ได้ว่าสิ่งที่ว่าพิมพ์มาให้ทุกคนได้เบิ่งในมุมสูงในภาพถนนอยู่ที่เมืองไทยนี่นะ อยู่จังหวัดได้แดนะแต่บางบอนเขาก็บอกว่านี่น่าจะเป็นสี่แยกนาพุ อำเภอ พระ พระพรยังมาพิมพ์อ่านบ่ออกนะทุกคน อันนี้ส่วนหลายจะเป็นการ พาทุกคนมาเบิ่งความงามของถนนอยู่ต่างจังหวัดนะทุกคนเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพว่าพิมพ์ก็ทำมาเยอะแล้วอ่าคลิปนี้ก็แบบออกมานอกต่างจังหวัดกันนิดนึงทุกคน แต่ว่างามหลายว่าพิมพ์บอกว่างามหลายทุกคนเพราะว่าจะผ่านทุ่งนาแบบสีเขียวแล้วก็เห็นต้นไม้แล้วก็เห็นถนนแบบชัดเจนกันเลยนะ อันนี้เป็นเพียงแค่ บางส่วนที่ว่าพิมพ์คัดมานะทุกคนยังอีกหลายยังให้ทุกคนได้เบิ่งกันแบบยาวๆกันเลยกับความทันสมัยความงามของถนนเมืองไทยนะทุกคน อันนี้ก็น่าจะแม่นเริ่มเข้ามาในเมืองละนะเข้ามาในเมืองกันละแต่ว่า ยังมีแบบ เออน่ะถนนยกระดับอยู่นะทุกคนยังมีหลายแห่งถนนยกระดับอยู่ที่เมืองไทยทุกคน หลายคนก็อาจจะเคยขับรถผ่านกันไปมาแล้วกับอ่าถนนหลายๆเส้นที่ว่าพิมพ์ได้มาเบิ่งนี่นะก่อนหน้านี้ แต่ว่าภาพมุมสูงนี่มุมวิวแบบนี้นี่อาจจะยังบ่เคยเห็นลายกันเลย ด้านล่างก็จะเป็นแบบวงเวียนนะทุกคน อืมโอ้โหทุกคน จุดนี้แบบเขียวสะอุ่มกันเลย นะ ส่วนบ้านของพ่อพิมพ์ตัวนี้ก็ ฟ้าร้องนะทุกคนคล้ายกับฝนจะตกอ่ะแต่ว่าอากาศร้อน โอ้โหทุกคน เป็นถนนที่ว่างามหลายนะขนาดเป็นแบบเป็นถนนอยู่กลางทุ่งนาแบบผ่านภูเขาผ่านทุ่งนาสีเขียวผ่านต้นไม้แต่ว่าเป็นถนนที่ว่าใหญ่แล้วก็มีหลายเลนหลายช่องทางเหลือเกิน สะดวกสบายแฮง โอ้โหทุกคนอยากให้คนได้เห็น บ่ฮู้ว่าจะโค้งแบบไหนเลยนะถ้าว่าพิมพ์ไปขับรถอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวทุกคนคอมเมนต์บอกได้ว่าถนนจุดที่ว่าทุกคนเห็นอยู่นี้อ่าอยู่ที่จังหวัดหยังนะทุกคน สุดยอดหลาย นี่แหละก็คือความรู้สึกของว่าพิมพ์ทุกคนก็คือแบบบอกตรงๆเลยนะว่าพิมพ์เคยเว้าหลายคลิปแล้วกับการทำถนนอ่าทำคลิปถนนอยู่ที่เมืองไทยเพราะว่าว่าพิมพ์มักหลายทุกคน มักความงามของถนนนะ ถนนอยู่ที่เมืองไทยแบบ การโค้งของเส้นถนนต่างๆสะพานต่างๆแล้วก็บ่ว่าจะเป็นอ่าถนนของรถไฟฟ้าเส้นทางของรถไฟฟ้าอย่างต่างๆเลยนะอยู่กรุงเทพอยู่นอกเมืองอยู่ในเมืองยังแบบ งามหลายทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ อู้ ฟ้าเลื่อมทุกคน อู้ ฟ้าร้องฟ้าร้อง นะเดี๋ยวก็เบิ่งกันไปยาวๆเลยทุกคนเซี่ยวไปด้วย <laughs> ฟ้าก็ร้อง เพราะว่าอันนี้ก็เป็นมุมสูงนะทุกคน มุมสูงของอ่า ด้านล่างก็จะเป็นคล้ายๆกับถนนลอดสะพาน นะ งามไล่งามไล่ ในข้างหน้าก็จะเป็นในเมืองล่ะน่าจะเป็นเมืองเมืองได้เมืองหนึ่งของประเทศไทยเอาพิมพ์กับโบโห <laughs> โอ้โหทุกคนมาอันนี้ก็ออกมานอกเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ถึงภูเขาแล้ว ตามว่าพิมพ์ไปเบิ่งมาคลิปนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นอยู่ภูทับเบิกนี่จากยางนี่นะทุกคนว่าพิมพ์กับโบโบฮูดอกว่าอยู่จังหวัดไหนนะแต่ว่าเห็นความงามของถนนในการทำของเขาแล้วคล้ายๆกับงูลอยนะทุกคน เป็นการถ่ายจากมุมสูงอาจจะมีเมฆปิดบังนิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นภาพที่ว่างามหลายเป็นภาพที่แบบงดงามหลายทุกคน นะ ว้าว อันนี้คือการรวบรวมแบบอยู่นอก นอกเมืองทุกคน อยู่ตามจังหวัดต่างๆนี้อันนี้ก็บ้านสุขซ้ำลานนะ บ่ฮู้ว่า เอฟ ซี ที่ว่าได้เบิ่งคลิปของบ่าวพิมพ์นี้อยู่จุดนี้หรือบ่ทุกคนทักทายบ่าวพิมพ์กันได้เด้อ โอ้ตอนนี้ก็ฝนมาทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเรามากันต่อ อ่าซึ่งว่าเมื่อกี้ก็บ่าวพิมพ์ เกือบถึกฟ้าผ่าทุกคนง่ายสถานที่นั่นเองนะอ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งภาพบรรยากาศถนนงามๆสวยๆเหมือนกันทุกคน ซึ่งว่าหลายๆจุดกันเลยแหละที่บ่าวพิมพ์เคยบอกนั่นแหละนะก็คือเป็นภาพบรรยากาศถนนเมืองไทยอยู่ตามอ่านอกตัวเมืองหรือว่าเขตนอกชนบทนะทุกคนแต่ว่าเป็นถนนที่แบบ งามกันเลยโคตรดีกันเลยนะสำหรับบ่าวพิมพ์ที่ว่าได้เห็นภาพแบบนี้ทุกคน อ่านี่ ขนาดว่าเป็นทางที่ว่าอยู่นอกตัวเมืองแต่ว่าเป็นทางเป็นถนนที่มีลายเลนแห่งนะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเขาบอกว่าอยู่ในเขตอีสานตอนบนนะถนนหมายเลข สิบสองนั่นเองทุกคน จะเป็นถนนระหว่าง อ่าตัดผ่านระหว่างหน่วยภูอ่าประมาณนี้นะที่ว่า เห็นทุกคนเห็นนี่แหละอ่าก็คงจะตัวนี้ก็คงจะเป็นแบบถนนใหม่บอกทุกคนนะ กำลังเปิดใหม่ขึ้นมา ตัวสะอาดแห้งนะทุกคน อืม ถ้าว่าเราได้เห็นวิวตอนตอนตอนมุมสูงนะทุกคนเป็นวิวมุมสูงเนี่ยแบบมันจะต่างแบบ วิวตอน อ่านั่นไล่นะ วิวทั่วไปไล่นี้เมื่อกี้เห็นมาทุกคนอาจจะตกใจนิดนึงเพราะว่ามีเมฆบังนะ ตัวนี้ก็คงจะเป็นถ้าว่าพิมพ์จำบ่ผิดน่าจะเป็นเขื่อนไม่ก็เขื่อนลำตะคองบอกประมาณนั้นนะเพราะว่าพิมพ์เคยทำคลิปถนนตัวนี้อยู่แต่ว่าบ่ได้เอามุมสูงให้ทุกคนได้เบิ่งแบบนี้เลย เคยมีแต่เป็นรูปรูปภาพละล่ะ แต่ว่านี่ก็เป็นภาพเคลื่อนไหวอ่าเป็นภาพวิดีโอที่ว่า พิมพ์ได้คัดสั้นมาแล้วนะก็บอกเลยว่างามแหงทุกคนนะครับอ่าถนนนี้ทุกคนคดเคี้ยวแบบเลียบไปตามเขื่อนนะ เลือเลียบไปตามเขื่อนงามกันเลยอ่า เป็นภาพที่ว่า สวยงามหลายตัดใส่กับต้นไม้ป่าไม้สีเขียวๆนะเหมือนกับงูลอยเลยแหละทุกคน <laughs> งูเลื้อยอ่างูเลื้อยงูเลื้อยลงมางูลอยอ่ามาต่อกันอีก ตัวนี้อ่าว่าพิมพ์ไปเบิ่งชื่อมาว่าเขาบอกว่าเป็น ถนนอะไรอ่ะ ถนน เป็นถนนพับผ้าประมาณนี้บอก ถนนพับผ้าหรือถนนผ้าพับนี่แหละเพราะว่ามันคล้ายๆกับเราเอาผ้ามาพับ เอาผ้ามาพับแล้วมันเป็นถนน <laughs> ตามที่ว่าพิมพ์อ่านมานะ อ่าเพราะว่าคล้ายๆกับเราเส้นเส้นทางของถนนเลยทุกคนก็คือแบบคล้ายๆเขาเอาเขาพับผ้าไว้อ่า เป็นรอยเป็นเป็นรอยโค้งอ่ารอยโค้งต่างๆของถนนนะ ก็ถือว่าสวยงามกันเลยเพราะบรรยากาศก็ฝนตกแด่นะก็เป็นแบบเต็มไปด้วยความซุ่มซุ่มซ่ำอ่าซุ่มซ่ำ เต็มไปด้วยความซุ่มซ่ำนี่ อยู่ถึงภูเขานะทุกคนบ่ฮู้ว่าอยู่จังหวัดใดตามเคย อ่า แต่ว่าเต็มไปด้วยสีเขียวอ่ะสุดท้ายทุกคน สุดท้ายก็จะเป็นภาพของ อ่าถนนผ่านทุ่งนาแล้วก็จะมีคล้ายๆกับคลองคลองน้ำนะอยู่ตรงกลางแบบก็แบ่งสั้นปันส่วนแบบได้สุดยอดหลายนะตรงกลางก็แบบ เป็นแบ่งสองทางเป็นคล้ายๆกับฝ้ายเขื่อนอย่างจักอย่างเพื่อระบายน้ำให้กับอ่าพ่อแม่ประชาชนที่ว่าทำไร่ทำนาน่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะว่า เป็นการแบ่งทางแบ่งถนนบอกเลยว่าคักหลายนะ เพราะว่าถ้าว่าใส่น้ำใส่หยังก็จะสะดวกสบายอาจจะมีการปล่อยน้ำลอดลอดใต้ถนนบ่ตามที่พ่อพิมพ์เบิ่งนะทุกคน เพราะว่านี้ก็น่าจะเป็นน้ำมาจากอ่าเขื่อน เพื่อจะให้ประชาชนได้ใช้น้ำในการทำไร่ทำนาทำสวนอ่าประมาณนั้นสวยงามกันเลยทุกคนกับภาพนี้นะ อ่ะก็จบไปแล้วทุกคนกับภาพบรรยากาศแล้วก็ถนนหนทางต่างๆที่บ่พิมพ์ได้มาตอนมาฝาก หลายๆจุดอยู่ที่นอกตัวเมืองของประเทศไทยนั่นเองทุกคนแต่ว่าหลายคนก็บ่ฮู้ว่าเคยได้ไปเห็นมาหรือบ่นะซึ่งว่าพิมพ์ก็อาจจะเป็นการเปิดโลกใหม่กับการเห็นถนนแบบนี้ขนาดว่าอยู่นอกเมืองกับแบบเมืองไทยทำถนนได้สวยงามหลายนะคนเว้าแล้วเว้าอีกเพราะว่านี่คือเรื่องจริงนะก็คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมาแบบสวยงามหลายกับเมืองไทยนะทุกคนอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าพิมพ์รู้สึกประทับใจหลายแล้วก็อยากจะมานำเสนอมาเผยแพร่ให้กับทุกคนได้รับรู้ทุกคนอ่าเราถ้าติดตามคลิปต่อไปว่าพิมพ์จะยังมาตอบมาฝากเด้อมื้อนี้ก็ก่อนจะจากกันทุกคนขอกำลังใจตามก็ตามเคยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เด้อขอบคุณหลายๆ